เปิดแล้ว ฮะ เปิดแล้วลูก
อุ้ยยังไม่ใจอุ้ย
โอ้ยลูกสาวเปิดกล่องบอกว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ป้าเต้ากินยังนะนะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน ไปวะ เฮ้ยจี โอ้ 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 โอ้โห พาไปดูเลย
ให้น้องใส่
โอ้หายเอื่อย <laughs> มันหายเอื่อยบ่มาหา หืม หามถูกกันไหมหาม ถูกไอ้คนนู้ <laughs> มันมาหาน้องลายมือแล้วมันหายติ อุ้มพนุ อุ้มพนุอ่ะเอ้ยมันยังหายเอื่อยเพลงแล้วนะ เอ้ยกินหอดเอื่อยกอดกันอีก อ่ะเพลงเอื่อยดู เพลงเอื่อยเขิน <laughs> เลี้ยง โอ้ยยุบยงมาเขิน อ่ะเพลงเอื่อยดูฮะคันเพลงเอื่อยคันคือหอดเอื่อยนะเพลงเอื่อยดู ฮะ น่ะมันสีเมื่อปลาเลยฮะ ฮะ ฮะ เห็นอะไรลูก
อยากใส่หมวกบ่
มามาอยากใส่บ่ เอออันนี้เอื่อยบ่ใส่สัน
หาเก็บเด็ก บ่
<laughs>
ทำเก็บแตก
เห็นอะไร มานี่มานี่สิสัมภาษณ์นี่ ฮะ ดาม กามอ้ายกามมาจัน
ได้บ่
อย่าเห็นแล้วนั้นมันสิตกนะ มานี่มานี่สิถามนี่ มาห้ามขึ้นรถเอื้อยอยู่บ่นี่เฮ้อ เฮ้ออย่าไปเห็นมันเด้อ ฮะ บักบุบุไหม <laughs> เฮ้ย เพื่อนพื้นเอื้อยมา ห้าม มาห้ามขึ้นรถเอื้อยอยู่บ่ บ่ เอ๊ะจ้า พื้น พื้นเอื้อยมาบ่ พื้นเอื้อยมาหาบ่ มึงแน่ทงตีนน่ะยังคือแนวนั้นน่ะ ฮะ มึงแน่ทงตีนมาทำน่ะ โอ้ย
น้ำเกิดเพิ่งกินหนึ่งนะครับ
มาเถอะ เฮ็ดหยังเสือคือเปียกนั่นนะ เจิบเจิบเอื้อย
มามาใส่ก่อนนี่ อัน
จักใส่เกือบเอื้อย <laughs> เจิบนี่เจิบนี่
อันนี้อันนี้ ปลากัน บ่ได้หอนกับปลากัน ไปเรื่อยคนนั้นเลย
แล้ว
เดี๋ยว
แบบเปื่อย มาหอดใน อ่ะ
ขอดูสิ เออได้ให้เอื้อยเลย
เออมีกินเดี๋ยวจะให้เอื้อย
คนละอันคนละอัน
เอื้อยชิมานอนน้ำมาคำมาจ้ะ
ให้เอื้อยนอนนะ เออไหนล่ะ ไปทางไหนมาแรงนี่มาแรงไปทางไหน
ไป ป้าตวน
ใส่บ่มีเขาอิน
<laughs> ฮะ
อิน
อิน อืม <laughs> โอ้เอาให้เอื้อยอ่ะเต้าบ่ห้ามแพงเอื้อยบ่ บ่ห้ามแพงเอื้อยบ่
เอื้อยนอนน้ำใช้
ห้ามแพงเอื้อยบ่
ใหญ่ ร้อย
อืมเอาอันใหญ่เอื้อยเอื้อย
ใช้การมาให้เอื้อยนอนน้ำ
อ่าเต้า บ่ห้ามใช่เอื้อยเมื่ออยู่บ่
ให้เอื้อยนอนบ่ ให้นอนอยู่
หึ
น้อยได้ยินเขาเปิดเพลงเขาเขาเขาก็เปิดเขาเขาก็แก่ลงไป นี่เต้นนี่ นี่ แค่แต่เสียงมัน พุ่มพุ่มเขาก็ได้ยินเสียงดัง หัวเขาจะเต้นเลย เงินเบื่อป่าไม่ได้เต้นอยู่
งั้นอีก เขางั้นอีก
ถูกกระดา
อืม อืม ญาดอนว่า กายมาว่าสิเอิ้นใส่ข้าเจ้าอยู่เพิ่นว่า เพิ่นลงมาซีสว่าง
นี่
อะ
มาบุญแจนี่
อืมฮึ
มามาบุญ
กูเห็นหมากกะทันโกนโพดอยู่แล้วมันสุกแล้ว มันบ่ทันสุกแล้วเนี่ย
เห็นไหมบ้าง
สิแม่นเห็นใบมันบ่จัก กูเห็นมันเรื่องโกนโพดอยู่แล้วบ่นะว่ามันบ่ทันสุกว่ะ
เนี่ยพอจะกินอยู่เนาะก็เพิ่งอยู่
บัดมันสุกเก็บมากินได้เด้อล่ะวะ ตลาดแรง
มาอะไรนะ
เสียหารเท่านั้นแหละ มีหยังมีแต่ผักอาหารสด
เนี่ย
หมักเล่น
เอ็นยูร้อยขอตาจงบาท ตั้งไว้เค้กกันน้อง อ้าว
หมอก็ว่าอีกแล้วเขาจะซื้อเค้กให้น้องก่อนหนึ่งมาวะ
หน่อยหนึ่ง
<laughs>
น่ะ
ที่จะหา
ไป ให้พักนี่
แม่ตัวเฮ็ดตาเขียวยังนะ
นอนน้ำเจ้าคือนอน
บ่เฮ็ดตาเขียวยังไร
หัวเอ้ยว่าผู้สันติ
นอนนอนนอน
เอื้อยนั่นนี้เอื้อย
นั่น <laughs>
อ่ะเอื้อยนั่นหันตรงนั้นนั่นนี้
ถามบักโน่โน่บักเฒ่าดื้อขนาดบ่เออว่าซั่นมันเว้าเป็นอะไรหมอวะ ไปเอาหมอกับหมอสาวนี่
แมว
หึ
แมวในใช่หรอ
ใช่ ใช่โน่เด้ โน่มาแล้ว
ไอ้หนูเนี่ย
หึ มาแล้วว่าเพราะว่าเขาอยากตำเนาะหน่อยโอ้ยว่าอยากตีบักอันนี้ขอโทษเลยพี่น้อง <coughs> ขอโทษขออภัยเด้อว่าหยาบคาย คือในใจโอ้ยบักควงมือเอ้ยว่ะ นี่เด้นี่นี่สามแยกนี่เพิ่นน่ะเหยียบร้อยมา
จุกรถ
<coughs> แท้ทุกคนน่ะแววสิเข้ามาแหละเพิ่นเหยียบร้อยมาใส่
แผล
จอด
หมดไงอะ
อืมรู้จักอันนี้
อยากไม่อยาก
<coughs> หม้องไหนหั่นเด้
ซื้อมาแน่
รู้จักในวางอันสามแยกขึ้นป่าบุ่มนี่เด้
น้อยจับมันน้องนะลูกเอาจับมันน้องนะ
อ๋อ
น้อยแม่จะไปเอาบ้านให้ทิ้ง เอาชิว เอาชิว
แม่แม่แม่ฮะ
โทรไปถามป้าหมอ มาบ่มาน่ะ ใช่ไหม
เห็นปะ
มากินข้าวกับยัง ฮะกินแล้วข้าวน่ะ มันไม่กินข้าวอะไรลบนะเฮ้ยนั่งนี่ดิ
นอนแม่มา นอนแม่มา ชวนชวนแม่มา จงมอง ฮะ เออ เขียวฮักเด้อ อือ เออ ยังแขวบ่ ฮะ
มาแก้มแตกบ่บ่บ่กินมาลูกแก้มแตกนะ นะใช่ <laughs> แก้มแตกบ่
ทำเป็นยังคือแก้มแต่ บ่กี่มือมันจะยากเลย
เป็นอะไร
เจ๊เจ๊เจ๊ มากินแล้ว
อืม แต่เว้ยเผลอจุมืออีก
เออ
ปิดปิดโรงเรียนเหรอ ยังบุญบัตรโค
ไปไปเมื่อน้ำข่อย
เขาสอบปิดเทีเดียวบ่
ฮะ
อืม
ไปเมื่อน้ำข่อยไป
ข่อยยังบ่ปิด
<laughs>
เขาสอบปิดเทีเดียว
เออ
ไปเมื่อน้ำแม่ปะ
ก็ชีนอนน้ำหนักดีบ่
ไปหัว
ไปนอนที่ลูก เสียงเนี่ยแหละ ก็เสียงเนี่ยแหละในปนมง เตรียมปิด ปนขายของดอกกู ก็กูเนี่ยละเงี้ยเนาะ เต้นนั่นน่ะ น้อยหน้า
เข้าวัน
ข่อย
แตกเลย
เซ็งบ่
ยังบ่ได้ปิด
ได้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 
ข่อยภาคข่อยภาคข่อยภาคข่อย
ฟังมาเลย
อืม
ภาค
เสียงเนี่ยเขาเห็น
ขับปิดแล้วบ่นี่
เออมันนี่เขาก็ไปมาเงี้ย
โอ้ยยันเขาปิดแล้วยันเขาพักแล้ว
หอย ปี๊บหอยผักหอยผักหอดวันที่สิบเจ็ด
ก็เสียงแล้วว่านี่ตอนแรกว่า
เนี่ยใช่ว่าบ่บอกไม่จริง
ขอจะไปนอนนั่นนะ
ฮะ
พอ
ใช่
ไว้แม่ไว้
สั่งเค้กก่อนว่าว่าโอ้ยวันที่สอง อยากลืม
ใช่ว่าใช่ว่าบ่บอกไม่จริง
บอกอะ
ว่าพักโรงเรียน
ตักมาเลย สิบเจ็ดไปแล้ว
<coughs> มื้อแล้วก็เขา หึ
เมื่อไหร่
บ่แล้ววันที่ยังเข้าบัดนี้
จ้าไม่แม่สเตียน นี่อยากไป
เขาที่เธอเจ็ด
จำลำ
เขาพักอาทิตย์หนึ่ง
มื้อนี้
แม่นบ่
อืม บ่บอกไม่จริงดอก
วันเสาร์เหรอวันเสาร์วันที่สองหา
เหตุผลสิบ่ <coughs> เหตุผลสิบ่บอกนะ
วันจันทร์ อย่างไหนนอนน้ำ
กันนะแม่นบ่ ยันเขาให้นอนนำ
นอนสองคืน เฮ็ดได้ลูก อย่าเฮ็ด
อีลอยสิเมื่อปลาเพิ่น
อย่าเฮ็ดทีมลูกทีมทีม มาเลี้ยงไปเต้นนั่นแล้วนะทีมลูกทีมทีม
โอ้เต้นเลย
อาจจะเด้ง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 
น้อย
เอื้อยสิเมื่อ <laughs> เอื้อยสิเมื่อปลาโอ้มันอื่นมันก็แก้วปลาหน่อยเมื่อปลาปะ
ปากก่อน มันจะเข้าตานะ
หันมาหน่อยมันดื้อนะเมื่อปลามันปะ
ทีมลูกทีม หามทีมมาคำมันเก่งนะ
ต้องทีมคนหูทีม
ทีมว่า
ทีมคนหูไว้ไว้
ใครแม่ชื่อขนมเล่
ทีมไว้
เออญาติแมวตะโพงออกมานะ
เออเอออย่าแมวตาพง
ทีมลูกทีม
โอ้ทีมจะแมวไว้ เร็ว
เออค่ะไปจะเก่ง
<laughs>
คุณใช้แมว บายบาย
ก็ปิดแล้วคือจริงจะว่าบริษัทแนมแน่ว่านี่เขามาสิงสิงตัวนี้
จะสู้
มันจึงใช้มาร่วมคะแนนเขาจะว่าเขาก็เลิกเมื่อแต่สิบโมง
บ่ลายมือนี่ร่วมคะแนนบ่เจ้ากะ ได้เท่าไหร่
ไปที่นะ
อืม
สอง
หึ
ที่สอง
โอเค
แม่นบ่
กะอีนี่
ไปที่หนึ่ง
ฮะ
<laughs>
มันก็เฮียเก่งเนาะหน่อยก็ ไปใกล้หลุดดูหลุด
มานี่มานี่สิพังเอื้อยว่านี่
แต่ใครกูได้อันที่เก้าที่สิบกูเลยวะ
คนมีจะคน
สิบ ของกูท้าแบบสิบคน
มันได้ที่สอง
โอ้ยกิน
เขาก็ลืมถามพี่น้องเอ้ย
ได้ที่สอง
ว่าได้แหละ
คนมีสิบคน
เจ้าได้สาได้ที่ เจ้าได้สาได้ที่ยัง
บุญเด้อ
ที่สามบัก เออคือจังเนอะที่สามบักเส้นแล้วเนาะ
เฮ้ย เพลง
คนมีเสาหาแต่บ่นักเรียนมีเสาหามันได้
บุญแต่บ่ได้ที่สิบ
มันได้ที่สามที่สามสาม
<coughs> บ่ไร
เพศน่ะ
ใช่บ่ ใช่บ่
ยังเพลงมันเต็มลงอ่ะ
ที่
<laughs> พี่น้อง
ปวดตัวโอ๊ตเด้
หนูน้อยเฮียนเก่งบ่ได้ที่สอง
นักเรียนมีสิบคน
นักเรียนมีสิบคนหากเราน่ะได้ที่สอง
เออ ก็เก่งนะเลยได้ที่สองก็บอกที่หนึ่ง
เออ
ได้ที่หนึ่งยังก็เก่งแล้ว ที่สองนี่บ่ปานใดปานกลาง
<laughs> ไปที่สามเลย
พึ่งในที่เท่าใดพึ่ง
พึ่ง พึ่งที่สาม
พี่ เพ่งไปเอา
ไม่พิงเห็นยังไม่พิงไม่พิง
<laughs>
ฟาดโดนไปได้สี่เหยียบร้อยมาแท้ สี่เหยียบร้อยมาแท้
โอ้ยมันสอดคออีน้อยแม่มึงน่ะ
โอ้ยมาอีก
มอเสียงอันภาคเฮียนหนึ่งแล้วภาคแล้วบัดนี้นะวันที่สิบเจ็ดไปต่อ เราภาคเฮียนแล้ว อุ้มเพิ่นดู อุ้มน้องขึ้นบ่ <laughs> หนูน้อยภาคโรงเรียนวันที่สิบเจ็ดภาคภาคเฮียนหนึ่งภาคเฮียนเทอมแรกไหม ภาคเทอมแรก เทอมสองนะวันที่สิบเจ็ดไปต่อ โอ้โมได้ที่สอง <laughs> เสี่ยวโมได้ที่ที่สามเสี่ยวอีกคนในที่หนึ่ง โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยพบกัน คลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย พังเบิ่งหมอสิมานอนน้ำเนาะ <coughs> สิมานอนน้ำเมาะบ่หรือสิกลับเมื่อนะแม่ ยังบ่ฮู้ น้องกับพื้นแล้วเอ่ยมา